อุดมเกณฑ์คืออะไร อุดมเกณฑ์แปลว่า ดีมาก สมบูรณ์อุดมด้วยสิ่งนั้นๆ ในทางโหราศาสตร์หมายถึงดาวดวงหนึ่งได้ตำแหน่งพิเศษ เพราะอยู่ในภพที่ถูกกับธาตุของลัคนา ส่งผลให้เรื่องที่ดาวนั้นแทนเจริญงอมมากกว่าปกติทั้งด้านดีและร้าย หลักการดูอุดมเกณฑ์ หนึ่ง ดูว่าลัคนาอยู่ในราศีประเภทใด ปัสสาวะ นรัต อัมพุ กีตะ สอง แล้วดูว่าดาวใดอยู่ในภพที่สัมพันธ์กับราศีนั้น ดาวนั้นได้ อุดมเกณฑ์ ตัวอย่างความหมาย ดาวกรรม งาน ได้อุดมเกณฑ์งานมาก ทำงานเก่งแต่ก็เหนื่อยมาก ดาวลาภะโชคลาภ ได้อุดมเกณฑ์ได้ลาภมากบางครั้งได้จากหลายทาง ดาวอริ ศัตรูหนี้โรค ได้อุดมเกณฑ์ศัตรูมากหนี้มากโรคมาก ดาววินาศได้อุดมเกณฑ์ทุกข์ลึกซึมเศร้าสูญเสียบ่อย ดาวปัตตนิได้อุดมเกณฑ์คู่ครองเยอะหรือมีปัญหาเรื่องรักซ้ำซาก สรุปสุดท้าย อุดมเกณฑ์สิ่งนั้นมีมากเป็นพิเศษจะดีหรือร้าย ขึ้นกับว่าดาวเจ้าเรือนนั้นแทนเรื่องใด และมีคุณภาพดีหรือไม่ เช่นดาวอุด แข็งแรง แสดงออกแรง ดาวประ อ่อน พอทน